เคยสงสัยว่าบอนสีชอบกินอะไรเปรี้ยวๆจริงไหม ก็เลยทดลองดู ใช้น้ำส้มสายชูที่เราเหลือจากการกินก๋วยเตี๋ยว เอามารดต้นบอนสี ผลที่ได้ก็คือ บอนสีมีความสวยงามสีสดสวยขึ้น ดูสิ ดูสิ ถ้าไม่เชื่อดูอีกต้นหนึ่งก็ได้ บอนสีนี่คือใบเก่า ใบเก่า ใบใหม่สีสวยขึ้น แล้วก็ดูต้นนี้ ดูต้นนี้สิ อันนี้คือใบเก่า แล้วก็มีความกัดสีออกลายสวยขึ้น ดูต้นนี้ สีสันสวยงามขึ้น เห็นไหม เห็นไหม วิธีการทำก็ง่ายๆ เอาน้ำส้มสายชู ตัดแล้วก็เทลงในน้ำเปล่า1แก้ว แล้วเราก็คน แล้วก็ลดไปรอบๆ อย่าให้โดนใบนะคะ ลดไปรอบๆ ผลที่ได้ก็คือเห็นไหม ใบสวยงาม นี่คือใบเก่าค่ะ ใบเก่า อันนี้คือใบใหม่ที่ใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำรด สีสันสวยงาม ถ้าไม่เชื่อดูต้นนี้ ตัดสีสวยงามค่ะ